มหาราชะอุบาสกผู้มีปัญญาพึงปลอบอุบาสกผู้มีปัญญาผู้ป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนักด้วยธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความเบาใจสี่ประการว่าหนึ่งท่านจงเบาใจเถิดว่าท่านมีความเลื่มใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า ว่าเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิช,ชาและก็ปฏิบัติให้ถึงซึ่งวิช,ชาเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีเป็นผู้รู้แจ้งเป็นผู้สามารถฝึกคนที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาลและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกทำสั่งสอนสัตว์ 2. ท่านจงเบาใจเถิดว่าท่านมีความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระธรรมว่าพระธรรมเป็นสิ่งที่ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสไว้ดีแล้วเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้ สท่านจงเบาใจเถิดว่าท่านมีความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ราะสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติด,ดีแล้วเป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้วเป็นผู้ปฏิบัติให้รู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วเป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้ว อันได้แก่บุคคลเหล่านี้คือคู่แห่งบุุรสี่คู่นับเรียงตัวบุุษได้แปดบุุษนั่นแหละคือสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นสงควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาเป็นสงควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับเป็นสงควรรับทักกีนา เป็นสงฆ์ที่บุคคลทั่วไปจะพึงทำอัญชลีเป็นสงฆ์ที่เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ 4. ท่านจงเบาใจเถิดว่าท่านเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยศินทั้งหลายชนิดเป็นที่พอใจของเหล่าอริยเจ้า เป็นสินที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่ปร้อยเป็นสินที่เป็นไทยจากตันหาเป็นสินที่ท่านผู้รู้สรรเสริญทิฏฐิไม่ลูกคลำเป็นสินที่เป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิดังนี้มหาราชาอุบาสกผู้มีปัญญาครั้นปลอบอุบาสกผู้มีปัญญา ผู้ป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนักด้วยทำเป็นที่ตั้งแห่งความเบาใจสี่ประการนี้แล้วพึงถามอย่างนี้ว่าท่านมีความห่วงใยในมารดาและบิดาอยู่หรือถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเรายังมีความห่วงใยในมารดาและบิดาอยู่อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า ท่านผู้เช่นกับเราซึ่งมีความตายเป็นธรรมดาถ้าแม้ท่านจะก,กระทำความห่วงใยในมารดาและบิดาก็จกตายไปถ้าแม้ท่านจากไม่กระทำความห่วงใยในมารดาและบิดาก็จกตายไปเหมือนกันขอท่านจงละความห่วงใยในมารดา และบิดาของท่านเสียเถิดถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเราละความห่วงใยในมารดาและบิดาของเราแล้วอุบาสกนั้นพึงถามเขาอย่างนี้ว่าก็ท่านยังมีความห่วงใยในบุตรและภริยาอยู่หรือถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเรายังมีความห่วงใยในบุตร และปริยาอยู่อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่าท่านผู้เช่นกับเราซึ่งมีความตายเป็นธรรมดาถ้าแม้ท่านจะก,กระทำความห่วงใยในบุตรและปริยาก็จกักตายไปถ้าแม้ท่านจะไม่กระทำความห่วงใยในบุตร และภริยาก็จับตายไปเหมือนกันขอท่านจงละความห่วงใยในบุตรและภริยาของท่านเสียเถิดถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเราละความห่วงใยในบุตรและภริยาของเราแล้วอุบาสบนั้นพึงถามเขาอย่างนี้ว่าท่านยังมีความห่วงใยในกรรมคุณห้า อันเป็นของมนุษย์อยู่หรือถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเรายังมีความห่วงใยในกรรมคุณห้าอันเป็นของมนุษย์อยู่อุบาสกนั้นจึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่าการอันเป็นทิพยังดีกว่าปราณีตกว่ากามอันเป็นของมนุษย์ขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากกามอันเป็นของมนุษย์ แล้วน้อมจิตไปในพวกเทพฉันจตุมหาราชิกาเถิดถ้าเขาเกล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเราออกจากตามอันเป็นของมนุษย์แล้วจิตของเราน้อมไปในพวกเทพฉันจตุมหาราชิกาแล้วอุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่าพวกเทพชั้นดาวดึง ยังดีกว่าปราณีตกว่าพวกเทพชั้นจาตุมาราชิกาขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากพวกเทพชั้นจาตุมหาราชิกาแล้วน้อมจิตไปในพวกเทพชั้นดาวดึงเถิดถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเราออกจากพวกเทพ ชั้นจาตุมหาราชิกาแล้วและจิตของเราน้อมไปในพวกเทพชั้นดาวดึงแล้วอุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่าพวกเทพชั้นยามายังดีกว่าปราณีตกว่าพวกเทพชั้นดาวดึงพวกเทพชั้นดุสิตยังดีกว่ายังปราณีตกว่าพวกเทพชั้นยามา พวกเทพชั้นปรนิมนิมมานรดียังดีกว่าประณีตกว่าพวกเทพชั้นดุสิตพวกเทพชั้นปรนิมมิตรวสวัตตียังดีกว่าประณีตกว่าพวกเทพชั้นนิมมานรดีลมมาโลยังดีกว่าปราณีตกว่าพวกเทพชั้นปรณิมมิตรวสวัตตี ขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากพวกเทพชั้นปรนิมมิตวสวตัตีแล้วน้อมจิตไปในโพรมโลกเถิดถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเราออกจากพวกเทพชั้นปรณนิมมิตวสวัตีแล้วและจิตของเราน้อมไปในโพรมโลกแล้วอุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่าท่านผู้มีอายุแม้โพรมโลก ก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนอย่างนับเนื่องในสักกายะขอท่านจงปราบจิตให้ออกจากปรมโลกแล้วนำจิตเข้าไปในความดับแห่งสักกายะเถิดถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเราออกจากปรมโลกแล้วและเรานำจิตเข้าไปในความดับสักกายะแล้วมหาราช เราไม่กล่าวถึงความต่างอะไรกันของอุบาสกผู้มีจิตพ้นแล้วอย่างนี้กับภิกขุผู้พ้นแล้วตั้งร้อยปีคือพ้นด้วยวิมุตเหมือนกันดังนี้